ผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้วนี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี และก็เลือกไพ่ ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ดวงเป็นดวงของคุณในวันนี้นะ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรก ดวงของคุณในวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ว้าวไพ่สิบเหรียญค่ะ คุณจะมีดวงมีโชคมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาหยิบจับทำสิ่งใดสำเร็จนะคะ คนเลือกไพ่ใบแรกวันนี้เราคอยเงินยื่นเรื่องเอกสารอะไรก็แล้วแต่สำเร็จมีข่าวดีตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จนะคะ แล้วบอกเลยว่าจะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตหรือได้เงินที่คุณหรือคุณคาดหวังหรือ จะมีโชคมีดวง แล้วก็ที่อยู่อาศัย เลือกไพ่ใบแรกนะ ให้คนเลือกไพ่ใบแรก โอเคมาดูเลย ที่สอง ใบที่สองวันนี้ ดีลงานงานก้อนใหญ่สอง ข่าวดีเรื่องการงาน ใครรอคอยงานใคร วันนี้ได้ข่าวดีเรื่องงาน คุณรุ่งเรืองสำเร็จเห็น โตคุณจะมี งานมีความรุ่งเรืองทาง มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาทางด้านการงาน จากการงาน คนเลือกไพ่ชุดที่สอง ว่ารับคำทำนาย โชคดีและสำเร็จ โอเค มาดูคนเลือกไพ่ชุด ว้าวความ คนเลือกไพ่ชุดที่สามเนี่ย ดีๆคู่รัก คู่รักที่ เจนจะได้คู่รัก พอร์ตคุณได้แล้วก็ ดีมากๆขอสิ่งใด ใครที่โสดจะได้เจอ จะดีกับคุณแล้วก็เอาใจ แล้วก็เป็นดวงอุปถัมภ์ นี้อยู่คุณจะไม่มีคำ พอร์ตคุณอยู่ตลอดเวลา บ้านอยากปลูกบ้าน เกินปีนี้คุณจะได้ทำ เรื่องบ้านเรื่องอะไรในวันนี้ คุยเกี่ยวเรื่องบ้านอะไรตก ก็สำเร็จจะมีเรื่องดี เพราะฉะนั้นคุณผ่านมาเห็น รับพลังงานความโชค เลือกนะคะพลังงานไม่ตก แล้วก็สิ่งนี้จะเกิดขึ้น ขึ้นกับคุณในเร็ววัน โชคดีและสำเร็จ